มนุษย์เนี่ยมีการพัฒนาเทคโนโลยีมาโดยตลอด
ครับ
นะและก็ทุกครั้งที่มีการพัฒนาเนี่ยนะมนุษย์ก็จะเกิดความกังวล มันกำลังจะเข้ามาครองโลกจริงไหม
ครับอืมครับ
นะเพราะว่ามันจะเข้ามาทำงานแทนที่มนุษย์ ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำงานด้วยความเร็ว
ครับ
สติปัญญาเนี่ยเหนือมนุษย์ในลักษณะแบบนั้นนะฮะกรณีแบบนี้เนี่ยเราจะตั้งรับอย่างไร
ครับ
ในกรณีของอิสลามเนี่ยชัดเจนฮะ
ครับอืม
นะเพราะว่าในอัลกุรอานอัลบากอเราะห์ในอายะที่30เนี่ยบอกเลย
ครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับช่วง Dr.Winai Exclusive ครับอยู่กับผมดร.อนัทเด่นยิ่งโยชน์นะครับที่เราจะมาคุยกับดร.วินัยนะครับในประเด็นต่างๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของเทคโนโลยีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์วินัยครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ครับผมอาจารย์แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาชวนอาจารย์คุยกับเรื่องวิทยาศาสตร์ในเรื่องของ AI ครับอาจารย์
ครับครับ
นะครับซึ่งอาจารย์วินัยเนี่ยเพิ่งจัดงานไทยฮาลาล SMB ไปนะครับซึ่งก็มีธีมเกี่ยวกับเรื่องของ 2AI ครับก็เลยอยากจะคุยกับอาจารย์วินัยว่าทำไมต้อง
อืม
2AI ครับอาจารย์วินัย
ครับครับ
ครับ
หลายคนตั้งคำถามเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศหรือว่าต่างประเทศ เพราะว่าพอเวลาเราพูดเรื่อง AI ทุกคนจะรู้จักเลยนะว่า
ครับ
AI ก็คือ Artificial Intelligence
Artificial Intelligence
นะหมายถึงปัญญาประดิษฐ์
ประดิษฐ์ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คนค่อนข้างกลัว ปัญญาประดิษฐ์มันเข้ามาแล้วนี่หลายคนบอกว่ามันกำลังจะเข้ามาครองโลกจริงไหม
ครับอืมครับ
นะเพราะว่ามันจะเข้ามาทำงานแทนที่มนุษย์
มนุษย์
ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำงานด้วยความเร็วสติปัญญาเนี่ยเหนือมนุษย์ในลักษณะแบบนั้น
อืม
นะฮะ กรณีแบบนี้เนี่ยเราจะตั้งรับอย่างไรนะครับนะก็มีหลายคนถึงขนาดกลัวนะจริงๆแล้วไม่น่าจะพัฒนา AI
ครับ
ให้มันฉลาดไปลึกล้ำไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะควบคุมมันไม่ได้
ครับ
และมันก็จะมี ศักยภาพในการที่จะทำงานเนี่ย สูงขึ้นสูงขึ้นมาถึงวันหนึ่งเนี่ยมันก็พัฒนาพวกมันกันเอง
อาครับ
นะครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็จะเข้ามาครอบครองโลกนะในกรณีแบบนี้อิสลามว่าไง
อืมครับ
นะ เราก็เลยจัดงานเรื่องของ 2AI
AI ขึ้นมา
นะ ที่เราจัดเป็น 2AI นั้นนะเพื่อที่จะทำให้พวกเราในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ยได้เกิดความรู้สึกสบายใจ
อาครับ
นะ 2AI ของเราเนี่ยนะครับ AI แรกเนี่ย ก็คือ actual implementation ก็คือการปฏิบัติงาน
ครับ
นะ actual ก็คือการปฏิบัติงานจริงนะครับ implementation ก็คือการนำไปประยุกต์ใช้
ครับ อืม
นะโดยมนุษย์ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางระบบในเรื่องของการพัฒนางานในเรื่องงานวิจัย
การตรวจวิเคราะห์ต่างๆอืม
อันเนี้ย เป็นเรื่องของมนุษย์แม้กระทั่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนาก็คือเรื่องของการฮุกกลมการฟัตวาอันนี้มนุษย์เป็นคนทำ
ครับ อืมครับ อืม อาใช่ครับ อืมเอไอเป็นคนทำอืม
ไม่ใช่ AI นะครับเพราะนั้นอีก AI หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของ artificial intelligence เป็นเรื่องของปัญญาประดิษฐ์
ครับ
เพราะนั้นเราก็ใช้เป็น 2 AI และเราก็เลยจัดงานเรื่องของ 2 AI
เอไอขึ้นมา
นะฮะคนก็ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ในรูปเนี่ย
ครับ
นะก็จะเป็นรูปของมนุษย์
เป็น ครับหญิงสาว
นะเป็นผู้หญิงที่ คลุมฮิญาบนะก็มีคนหลายคนก็มาตั้งคำถามเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมจะต้องเป็น
ฮิญาบ อืม ว่าเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงที่คลุมฮิญาบ
ฮิญาบครับ
นะบอกว่าเวลาเรา แสดงให้เห็นได้เป็นผู้หญิงคลุมฮิญาบเนี่ยมันชัดเจนว่าเป็นมุสลิม
อืม เป็นมุสลิม
นะ
ครับ
ถ้าเวลาเป็นผู้ชายเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไม่ได้ใส่หมวก
บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ครับอืม
เขาไม่ได้ใส่หมวกเพราะนั้นบางทีดูยาก
ครับผม
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้เป็นผู้หญิง คลุมฮิญาบนะฮะแล้วก็กำลังแตะ นะปุ่มเพื่อที่จะควบคุม
AI
เป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับ
ซึ่งอาจารย์ครับจากรูปที่เห็นที่อาจารย์พูดถึงรูปเนี่ยก็คือจะเห็นว่าคนเนี่ยยังไงคนก็ต้องนำหน้า AI ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยในกรณีของอิสลามเนี่ยชัดเจนฮะ
ครับอืม
นะเพราะว่าในอัลกุรอานอัลบากอเราะห์ในอายะที่30เนี่ยบอกเลยนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มี
ครับผม
มนุษย์เป็นคอลิฟะห์ ปกครองบนหน้าแผ่นดิน
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอายะที่30ในอัลบากอเราะห์
ครับผม
นะครับแล้วเราก็ต้องยึดตามนี้ นะเราจะยึด สิ่งที่นอกเหนือจากอัลกุรอานในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ย
อืม
ไม่ได้นะครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเราจะทำอย่างไร
ครับ อืม
นั่นจริงๆในเรื่องนี้นะครับประวัติศาสตร์มันได้สอนเรามาตั้งแต่ต้นละ
ครับ อืม
นะว่าย้อนหลังกลับไป ก่อนหน้านั้นน่ะ 200-300 ปีหรือแม้กระทั่งก่อนหน้า
ครับผม
200-300 ปีเนี่ย
อืม
นะครับมนุษย์เนี่ย มีการพัฒนาเทคโนโลยีมาโดยตลอด
ครับ
นะและก็ทุกครั้งที่มีการพัฒนาเนี่ยนะมนุษย์ก็จะเกิดความกังวล วันนี้นี่มนุษย์เกิดอาการตื่นตระหนกเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกครับ
อืม ครับผม
นะเมื่อ300ประมาณศตวรรษที่18เนี่ย
ครับผม
นะครับครั้งนั้นเนี่ยที่อังกฤษคนเนี่ยเขาทำเกษตรกรเนี่ยเขาปลูกฝ้ายแล้วก็เอาฝ้ายเนี่ย
ครับ อาครับ
มาทอผ้า
ครับผม
นะครับแล้วก็กลายไปเป็นเสื้อผ้าของพวกเราเนี่ย
อืม
ทีนี้เวลาเขาจะดึงฝ้ายเพื่อที่จะทอผ้าเนี่ยเขาใช้มือดึง
ครับผม
ปรากฏว่า มีการพัฒนา นะฮะขึ้นมานะครับนะก็คือการพัฒนาที่เราเรียกกันว่า spinning jenny
อืม
นะเป็น spinning jenny เนี่ยเป็นเครื่องปั่นฝ้าย
ซึ่ง
ไอ้เครื่องปั่นฝ้ายนี่มันจะปั่นเร็ว
ครับ
นะแล้วในที่สุดเนี่ย
ปั่นเร็วกว่าคนถูกไหมครับเพราะเป็นเครื่องจักร
ปั่นเร็วกว่า คนที่เคยมานั่งดึงได้เนี่ย
เกิดความกังวล <chuckles>
ใช่ใช่ก็กลัวก็ตกงานดิปรากฏว่า พวกเกษตรกรเนี่ยมาเผาเครื่องจักรเลย
อืมอ้าวกลัวเพราะ
ถึงขนาดเผาเลย
กลัวทำลายไว้ก่อน
นะ ทำลายเครื่องจักรนะครับเพราะว่า
อืม
ไม่ยอมรับในที่สุดเนี่ย
ครับอืม
นะฮะ นายจ้างเนี่ย
ครับผม
จำเป็นที่จะต้อง ทำให้เขาเกิดความคลายกังวล
ก็คือ up skill เขาไหมครับ
นะ โดยการทำ up scale
อืม
up scale เลยก็คือทำให้เนี่ยเขาไปทำงาน
อย่างอื่น
พัฒนาเขาไปทำงานเรื่องการทอผ้า ให้เขาเนี่ยได้รู้จัก การสร้างไอ้ spinning jenny อะไรต่ออะไรนี่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกเกษตรกรพวกนี้เขาก็สามารถทำงานที่เหนือกว่า
เหนือกว่างาน labor งานแรงงานได้
นะ ตรงนี้เนี่ยที่ทำให้เขาเริ่มคลายกังวลลง
ครับ อืมครับ
ไอ้จากเดิมเนี่ยที่เห็นว่าไอ้เครื่อง spinning jenny หรือไอ้เครื่องปั่นฝ้ายเนี่ย
อืม
จะมาแย่งงานเขา ก็หายไป ทีนี้เราก็ต้องมานั่งดูนะครับว่าเราทำงานด้านไหนบ้าง
ครับ อืม
นะปรากฏว่าในกรณีของการทำงานในห้องปฏิบัติการงานหลายอย่างเนี่ยมนุษย์ยังต้องเป็นคนทำ
ครับ คนทำ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่จะต้องเป็นคนทำ
อืม
นะครับ แล้วก็ในกรณีของงานที่ไปวางระบบกันในโรงงาน
การไปตรวจรับ
เราไปทำเรื่องของ
ครับ
Halal Standardization
Station ระบบ How Q อืม
นะครับเราไปทำระบบ How Q นะวางในแต่ละจุดอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเราพัฒนา
ครับ
โรงงานกันมาแล้วเนี่ย 1,172 โรงงาน
ครับผม
นะครอบคลุมคนงานเนี่ยประมาณ 158,000 คน
ครับ
นะขึ้นไปจนกระทั่งถึง 170,000 แล้วตอนนี้
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นงานพวกนี้มนุษย์เนี่ยเป็นคนทำ
ใช่ครับอืม
แล้วหลังจากนั้นเราไปพัฒนาระบบ H number
ครับผม
นะฮะทำให้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่า
อืม ครับผม
ตัวไหนบ้างที่มันไม่
อืม
ฮารอมตัวไหนบ้างที่ฮาลาล
ครับผม อืม
นะครับ มนุษย์นี่จะเป็นคนตัดสินว่าตัวนี้ใช้ได้ใช้ไม่ได้
อืม อืม
เพราะในที่สุดนะเวลาตัวเองทำแล้วเนี่ยมันจะมีคำใน ภาษาวิทยาศาสตร์เราเรียกว่า liability ก็คือความรับผิดชอบ
ครับผม ชอบ
นะกรณีแบบนี้เนี่ยมนุษย์จะต้องเป็นคนรับผิดชอบเพราะถ้าสมมติว่าเขาทำพลาด
ครับ อืม
ในเรื่องของฮาลาล นะแล้วก็ทำให้คนกินฮารอมเนี่ย
อืม
เขาจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบกรณีถ้ามันเป็นหุ่นยนต์
ครับผม อืม
มันรับผิดชอบไม่ได้นะเพราะนั้นตรงเนี้ย
ครับ อืม
ที่มนุษย์จะต้องเป็นคนทำ
ซึ่งที่อาจารย์พูดถึง H number เนี่ย H number เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้เห็นได้ชัดว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง2 AI ก็คือ AI แรกก็คือตัวมนุษย์มนุษย์ก็เป็นคนคัดเลือกฐานเลือกวัตถุดิบให้คำแนะนำวัตถุดิบจากฐานข้อมูลแต่ตัว
ครับ
AI ที่2เนี่ยจะเป็นคนที่ บริหารจัดการฐานข้อมูลนั้นเป็นการรวบรวมถูกต้องไหมครับอาจารย์เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับ ครับครับครับ ไอตัว H number เนี่ยก่อนที่มันจะมาเป็น H number เนี่ยนะครับเราจะต้องทำการวิเคราะห์
ครับผม
แล้วเราบอกว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้
อืม
ตรงนี้ที่เราจะต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะบอกนะครับเราวิเคราะห์ตัวอย่างไปเนี่ย 198,000นะเกือบ 200,000 ตัวอย่างนะครับที่เราวิเคราะห์พอวิเคราะห์แล้วเนี่ยเรามาจัดทำ Data และในที่สุดเนี่ย
ครับ อืม ครับผม อืม ครับ
ส่งไปให้ทางสำนักจุฬาราชมนตรี
อืม ครับผม
ในการที่จะตัดสินเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นมนุษย์
ลดอา
ในการที่จะบอกว่าตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราเนี่ยทำการวิเคราะห์
อืม อืม
ก็โดยมนุษย์นะหลังจากนั้นแล้วในที่สุดเราก็รวบรวมทำเป็น H number ขึ้นมา
เป็น Data พอเป็น Data ถึงจะมี AI ที่2เข้ามาช่วยบริหารจัดการ Data ตรงนั้น
ใช่ใช่ครับครับเพราะว่า AI เนี่ยจะเป็นคนตัวบอกให้กับทางโรงงานเลยบอกว่าตัวไหนที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้
อืม
นะฮะเพราะว่าหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยฐานข้อมูลพวกนี้มันมีเป็นพันเป็นหมื่น
เป็น Big Data นั่นเองใช่ไหมครับ
มันเป็น Big Data เพราะนั้นเนี่ยไอ้
อืม
ข้อมูลที่มันมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย
ครับ อืม
นะครับง่ายสุดเลยก็คือให้ AI เป็นคนทำ
ครับผมอาจารย์ให้ข้อมูลเรื่องบล็อกเชนฮาลาลบล็อกเชนกับท่านผู้ชมสักนิดนึงได้ไหมครับว่าฮาลาลบล็อกเชนเนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันแบบ2 AI เนี่ยมันให้ประโยชน์ยังไงกับประชาชนหรือให้ประโยชน์ยังไงกับประเทศชาติบ้างครับ
ครับครับครับ ก็คำว่าบล็อกเชนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงการที่เราเอาข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมารวมกันเป็นบล็อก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 นะฮะเป็นก้อนแล้วก็หลังจากนั้นให้มันบริหารจัดการ
อืม อาจารย์
ในขณะเดียวกันมันก็จะช่วยกันในการที่จะกำจัดไอ้ส่วนที่มันแปลกปลอมเข้ามา
อืม ครับ
นะระบบเนี่ยมันจะเป็นตัวกรองครับในที่สุดนะผู้บริโภคในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาสามารถบอกได้เลยนะว่าตัวไหนในระบบเนี่ยนะครับที่มันอาจจะมีปัญหา
อืม เปลี่ยนแปลงไป อืม
นะดังนั้นเนี่ยเราก็จะทำในระบบที่เราเรียกกันว่าระบบทวนสอบย้อนกลับ
อืมครับผม
นะครับเพราะนั้น เวลาผู้บริโภคเนี่ยเขาจะมา บริโภคอาหารผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันใช้สารเคมีตัวไหน
อืม
ในกระบวนการแบบไหน
ครับ
ในการที่จะดำเนินงานและมีโรงงานไหนบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาอยู่ในระบบของเขา
อืม ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้กระบวนการตรวจสอบเนี่ยเกิดขึ้นโดยผู้บริโภคเอง
อืม
นะเขาทำงานโดยการใช้มือถือ
มือถือของเขาเป็น
ในการที่จะตรวจสอบ
อืม
นะเพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะละ
เปลี่ยนไปแล้วครับผม
นะตรงนี้นี่ก็ต้องจำเป็นจะต้องให้เกียรติกับผู้บริโภคนะครับในการที่เขาจะ
โภคด้วย อืม
ตรวจสอบได้ว่าอะไรบ้างที่มันฮาลาลสำหรับเขานะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีที่เรานำเข้ามาใช้นะ
ครับอืม ครับผม ครับผม ได้ครับซึ่งวันนี้นะครับก็ได้รับข้อมูลเป็นประโยชน์มากๆครับในเรื่องของ
ครับครับ
2 AI ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านอาจารย์วินัยมากๆนะครับที่ได้มาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับเรื่องของ 2 AI นะครับไม่ว่าจะเป็น AI ที่1นะครับก็คือ Actual Implementation นะครับส่วน AI ที่2ก็คือ Artificial Intelligence ครับซึ่งเป็นการให้เห็นภาพเลยว่า AI เนี่ยสามารถที่จะมาช่วยในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮาลาลหรือว่าเรื่องอุตสาหกรรมอะไรก็ตามนะครับซึ่งเป็นประโยชน์มากๆครับสำหรับวันนี้นะครับในช่วง Dr.Winai Exclusive นะครับทางผมนะครับดร.อนัทเด่นนิยมและดร.วินัยนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์